มาออกแล้ว ขณะนี้ ดรมาตินเป็นตัวนำ นี่ดรมาตินเป็นตัวนำ ดวงใจพี่เป็นตัวที่สองหนึ่งคุณทรัพย์ที่สาม วินมาร์คที่สี่อ้อมใจที่ห้า ที่โค้งไปสาม ดรมาตินเป็นตัวนำดวงใจพี่เป็นตัวที่สองหนึ่งคุณทรัพย์ที่สาม วินมาร์คที่สี่อ้อมใจที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง วินมาร์คเป็นตัวนำ ดรมาตินเป็นตัวที่สองดวงใจพี่ที่สาม อ้อมใจที่สี่ ขณะที่วินมาร์คเป็นตัวนำ อ้อมใจเป็นตัวที่สอง นี่วินมาร์คเป็นตัวนำอ้อมใจเป็นตัวที่สอง นี่วินมาร์คเป็นตัวนำอ้อมใจเป็นตัวที่สองดวงใจพี่ที่สาม นี่วินมาร์คเป็นตัวนำ อ้อมใจเป็นตัวที่สอง แซนธาลีที่สาม